ระบบเป็นระบบช่วยเบรกขณะถอยนะครับ เหมือนกับว่าเรากำลังถอยอยู่นะครับ แล้วมีสิ่งกีดขวางทางด้านหลังนะครับ เขาจะเบรกให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ความเร็วต้องไม่เกิน 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลักในการทำงานก็เหมือนเดิมปกติครับ เข้าเกียร์ถอยเลย นะครับปล่อยเท้าจากเบรกเลย นะครับ ออกมาให้นะครับ เจอสิ่งกีดขวางแล้วนะครับปึ๊บเขาจะเบรกให้นะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนว่าระบบช่วยเบรกขณะถอย นะครับทำงานนะครับ เรียบร้อย นี่คือระบบช่วยเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับ ใน Ford Next-Gen EVEREST 4x4 ครับผม ท้ายครับก็เป็นฟีเจอร์ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่เราเข้าเกียร์ D แล้วเราลืมนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับ หรือเผลอเลยอ่ะก็ดูครับในการเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับ